สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike ซื้อขายและเปลี่ยนบิ๊ก bike อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า New ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ปีใหม่ล่าสุดนะครับ ของแต่งคันนี้แน่นลำจริง ๆ ครับผม ก็จะมีลายน็อตทองครับ ตรงนี้ชุดแฮนด์นะครับแล้วมีคาร์บอนนิดหน่อยนะครับปลอกแฮนด์โนมิโน่ครับอุดกระอุด ตุ้มปลายแฮนด์ ของไลเทคนะครับ แล้วก็ ชิวหน้าที่อุดรูกระจกนะครับ แล้วก็มีน็อตทองของชุดหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นครอบเครื่องคาร์บอนนะครับเอ้ยครอบถังคาร์บอนนะขออภัยนะครับ ครอบถังคาร์บอน ก็จะมีครอบเครื่องคาร์บอนด้วยนะครับ แล้วก็ท่อ slip-on ปลาย Dynamic นะครับ แล้วก็ท้ายสั้นครับ แค่นี้พอประมาณนะของแต่ง ก็รหัสติดต่อคันนี้นะครับรหัสติดต่ออยู่ที่รหัสสิบหกนะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับสำหรับใช้เงินออกรถ เก้าพัน บาทจบเลยนะครับ ก็ราคาซื้อสดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ อ่า เครื่องฟิกสตาร์ทติดง่ายนะ รถใหม่ครับผม คันนี้รถใหม่ รอบสูงลงเบาๆไม่มีดับนะฮะ ซื้อรถจากทางร้านไปรับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง เดือนหรือว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรนะฮะ ที่เลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นิดๆนะฮะ หนึ่งหมื่น นิดๆ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook หนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับ หรือจะดูคลิปรีวิวรถอื่นๆได้ที่channel YouTube นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ